เอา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 ไปกลัวไปกลัว
Good idea. You will learn a hard lesson today. Should I check the map? Do not underestimate my power. I have survived the Death's Cradle. You are nothing in comparison.
ซื้อมันไป บอร์ดแล้วมันซื้อบอร์ดมันแบบนี้
ยังนะ บอกแล้ว
You will learn a hard lesson.
ไม่รู้มันถือบอร์ดมันหนึ่งอะ ไม่แคมป์ก็ข้ามฝั่ง
ฝากเลยแต่
Survived the Death's Cradle. You are nothing in comparison.
บางร้านแข่งตกหมดรอเฮียอะไรล่ะ
Do not underestimate my power. Good idea.
สกอร์ว่าไงป่ะตอนนี้ เกมยังไม่เริ่มเลยสายเกมยังไม่เกมเพิ่งเริ่มเองใจเย็นเลย
No doubt trouble is this way.
กดเลน กดเลนเฮียกูก็ตีตีธรรมดาเนี่ยสัตว์โหกดเลนยับ
Into ruin. Good idea. Do not underestimate my power. Do not be rash. Consider your next action.
มันไม่ยอมเลยเหรอพี่ เป็นคุยเลยมาเลยสัตว์
Await discovery.
เอ้ยยังไม่ไหวสัตว์
Trouble is this way. Should I check the map? You will learn a hard lesson today. Good idea.
ระวัง
เกือบไอสัตว์เกือบเกือบ เจ็ดแม่เฮียโซตีตีเล่นหวัดเสียวอยู่เนี่ย
สวยครับพี่ครับ
เสียวอยู่นะ
No doubt trouble is this way. Rare items
อธิบาย skill สอง skill สองมันตะแรงตามอินนะครับ ยอมเลยเหรอวะ
Should I check the map? No doubt trouble is this way. Should I check
เอากูไหมล่ะ
Rare items await It's not an option. Good idea.
สัตว์เนี่ย aggressive จังไงแม่เย็ด
No doubt trouble is this way. Good idea.
Await discovery.
ระวัง
Take no prisoners! Let none survive!
แต่นินจาพี่ไทยโหดจริงๆ
My cake is not a lie. Killtacular!
พอๆกับไอเวกเมื่อก่อน อันนี้ถือว่าหยอกเด็ก
Prepare yourself well.
โทติสคนนี้มันไม่ยอมดิโทติสอ่ะ ไอสัตว์ไปตีมันแล้วคือมันไม่ยอมมาดิ
One should keep a sharp eye out. The Hellflower.
มึงจะยอมกูยัง
Lesson today.
มึงจะยอมกูยังไอสัตว์อะ จะยอมยัง
Should I check the map? Rare items await discovery. No doubt
We be under siege!
That would follow.
มาบนหน่อยดิมาบนหน่อยดิ
Should I check the map? No doubt trouble is this way. That would follow. I have lived this long because I do not charge ahead mindlessly. Good idea.
อันแน่ มึงเล่นทีเผลอกูเหรอฮะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ มึงเอาช็อตเผลอกูเหลือเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ประมาทไม่ได้นะนี่
Should I check the map? No doubt trouble is this way. Good idea. You will learn a hard lesson today.
ระวังแบ็กมิดหายกลางระวัง
โอเคโอเค
Walk the plank!
Rare items await discovery.
We be under siege!
Regeneration.
Take that, you scurvy dogs!
Should I check the map? You are foolish to approach me so casually.
ถ้ามันเข้ามาเอาได้นะ เอาเร็วเลย
Await discovery.
ขอขอคนทีนึงสิครับ
มีทีเผลอรอเหี้ยมามากดกดกดให้หมดเลยครับ
War never changes.
Should I check?
พี่ชายมาบนหน่อยดิมาบนหน่อยดิมาบนหน่อยดิ
โตติต้าแดงก
เอาไปเลย
That would follow.
We be under siege!
ำมันเล่นช็อตเผลอกูดิเหี้ย ถ้าเมื่อกี้นะกูบอกเลยถ้าเมื่อกี้กูหันไปตอบแชทแป๊บแป๊บหนึ่งนะกูตาย
กลางได้มากลางได้มา
เมื่อกี้ถ้ากูหันไปตอบแชทนะคือกูตายแน่ๆไอ้เหี้ย
Run headlong into ruin.
ศัตรูหายไป
ขอให้
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
เมื่อกี้เล่นได้อยู่ยิงได้แล้ว
ศัตรูหายไป
We be under siege.
เล็งอยู่นะโซซิสนะ
I have survived the death's cradle.
เอาเพื่อนเข้าหลังป้อมเลยปิดตาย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 มันอยู่ในรูต้นไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะรอชาร์จ
ระวัง เข้าปะทะตรงนี้
ฟังหนึ่งอยู่ฟัง
The Hellborn have plundered a Legion tower.
ระวัง
รอรอรอสองวิไม่พอไม่พอ
บวกได้บวกได้มีใบบวกได้บวกได้มีใบ
มาดิน้อยน้อยน้อยเล่นดิน้อยแล้วน้อยเล่นเพื่อนหน่อยน้อยเล่นเพื่อนหน่อยโอ้โหกูเข้าอุตส่าห์เข้าไปให้นั่นน่ะ
There be blood. The Legion has plundered a Hellborn tower.
ทีมกูแอบ สื่อสารกันอยู่นี่
Take no prisoners. Let none survive.
Do not underestimate my power. No doubt trouble is this way. Invisibility. One should keep a sharp eye out. The Hellflower is well hidden. Do not be rash. Consider your next action.
เป็นโซกดออกกันนะใครจะกล้ามาจับป่าเด็กนาย ป่าทาโร่โดนไปกี่บาททาโร่ทาโร่ไหนวะ
โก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 
ทาโร่ไหนวะวินสิบแปดไม่เหรอยังไม่ได้อัปเดตเลยยังไม่ได้อัพเลยเลยขี้เกียจดูกันยังไม่ได้อัพนั่นหรอ
เด็กๆไปน้อง
Shark food.
Illusion.
Trick or treat or murder.
เอาผมสองหมื่นไม่มีเลยโดนห้าพันเฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โหนี่เอาผมสองหมื่นโดนไปห้าพัน
ระวัง
พวกที่นี่เผลอไม่ได้เลยไอสัตว์
ล่างเยอะ ห้าตัว
go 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 มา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 เอาเอาตัวหลงมาเนี่ย
เครื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับผมโดนแคปไปแจ้ง
เออ
ใครแคปอ่ะครับทาโร่ ใครแคปอ่ะ ผมคนแคปนี่ก็ โอ้ยที่นั่นทำไมเหมือนจะไม่ไหววะ ที่ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย
We be under siege.
Your legend,
ได้หมดเลยได้หมด
it haunts me.
ติดเลยนี่ เราหมดละ
เราไม่ช่วยแล้ว
หมดละ
มาหาแม่มึงเยอะแยะไอ้เหี้ย
กูว่าต้องโฟกัสแบ็กสมิธแล้วว่ะบิดดิ
อุ้ย ให้ผมตีไกลเลย กัดไงเดียว
Should I check the map?
ดูดมานาแป๊บมีมานาเลย
บุกได้นะมาวิ่งมาตันเลยหรือเปล่า
Await
ไม่ทันละ ไปฮะ ปกติทันปะนี่
บอดบอดตีบอดหน่อยดิ
แป๊บนึงบวกก่อน โอ้ยเริ่มเป็นเรื่องแล้วเอ้ยบวกได้อยู่นะได้ป่ะบิดวิ่ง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 ไปตันดิ บิดบิดบิด
เล่นดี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 
เอาแล้วไม่ตันนะ
นี่ไง
Double tap.
มาแม่งเยอะแยะไอ้เหี้ย
กำลังวาร์ปลง เล่นเลย
เล่นยังไงอ่ะ โอ้ยสวยว่ะ
Hey, princess, go to another castle.
เล่นอย่างนี้ไง
สวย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 
ยังไงยังไงยังไง น้อยเอา
Is this way?
ไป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 
กูวิ่งเองอ่ะสัตว์กูเองมา
วาร์ปไม่มีนะครับวาร์ปไม่มีนะเพื่อนไม่มีวาร์ปสิบวิ
เอาไม่มี
สิบวิสิบวิสิบวิผมบอกก่อนนะผมไม่มีวาร์ป
Illusion.
Take no prisoners! Let none survive! We be under siege!
แต่มันโกรธกูจริงนะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกลางอยู่อ่ะ
ได้ไอ้เกี่ยวไว้หน่อยเกี่ยวไว้หน่อยเกี่ยวไว้หน่อย
ไม่ต้อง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 
เอาได้ปะได้ปะ
หยุดไม่มีหยุดไม่มีหยุด skill หนึ่งก็ไม่
บิดทัน
ความสวยเว้ยเหี้ย
ตามมาแล้ว
โอ้โหโดนอะ เฮ้ยโดนเหี้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยที่โดนที่นี่
เฮ้ยทำไมบวกยากจังวะ
ระวัง
Walk the plank, yar! Take that, you scurvy dog!
อันรับบิด แล้วป้ามาตันกูทำไมนี่
There be blood, shiver me timbers!
สวยสวยสวย เมื่อกี้สาวฟรีเลยเฮีย skill สองมันเพิ่มตีเร็วไหมต้องเป็นคาราฟ้าครับถ้าคาราฟ้าถ้าคาราฟ้ามันจะเพิ่มตีเร็ว โซฉุดจัด ดูบวกไม่ค่อยไหวมันมีแต่ข้างหลังอะดิ
ไปไปไปป้อมบอลป้อมบอล
มันจะไหวอยู่รอมามาริเคนมีของอะมาริเคนเป็นแนวหน้าให้น่ะ
ป้อมบอล อยู่ข้างล่าง
ระวัง
ไหวตรงมาริเคนเนี่ยแหละ
ตัวเดียวเหรอวะเฮ้ยเอาเอาเอาดิ
ตัดปะเฮ้ยบิดบิดบิด
Stay dead, you fool.
สวย เพื่อน
Shark code. Take no prisoners! Let none survive! We be under siege!
แล้วไม่ เอาตัวลง มีตัวแหลมมาเนี่ย
ออกบาเรียสักคนนะครับตอนนี้ดีมากเลยนะบาเรีย มีแต่เวททั้งนั้นในทีม
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ขอบคุณมาก
My pursuit has been long, but it all ends today. I have lived this long because I do not charge ahead mindlessly.
We be under siege.
Bear yourself well.
ระวัง
Many dangers.
เต็มหัวไปเรียนแม่งเงียบแบบรอยเฮียอะไรสัตว์ ป่วยเบ้าเลยเหรอวะไอ้สัตว์
เอาไอ้ต่อดิต่อดิเลย มีตันมีตัน
หนึ่งวิ
วิ่งไปอยู่นะไม่มีมานานเลยนะ
ระวัง
หลังเข้า
มาอยู่ถอยมาผมนะ บอกได้เพื่อนบอกได้มาเลยแค่
Dead men tell no tales.
ไหวมั้ยล่ะ
แล้วทำไมเป็นกูคนเดียวเลยวะไอ้เฮีย
Serial killer. Trick. Ultimate warrior.
เอา
ยังไงยังไงที่เราคุยไว้ออกบาเรียไหมเพื่อน
มันจะยกข้องเนี่ย
ตอนนี้
To be boarded.
มีใครออกไหม โอ้ย
ใครต้องออก
สักคนไหมล่ะ เวทแรงนะอีเทลเชลช็อคแบ็กสมิธ บอชีฟ
ไอ้บิดออกอ่ะ
ออกเดออกเดใครก็ได้
เก็บเก็บเลยก็ได้ครับพี่เก็บเก็บเก็บไปเล่นเองเลยก็ได้
ระวัง
เอ้ยเล็งไปโอ้โห
เฮ้ยโดนโอ้โหขนาดนั้น
โอ้โหโซตีด
Take no prisoners! Let none survive!
มีเกี่ยงกันแล้วพี่ออกออกเองก็เฮียอะไรสัตว์ กูตัวแบกเนี่ยกูสายตี ต้องโดนปะนี่
Legendary. Onslaught.
เริ่มไม่ใช่ละ
เอาแล้วไงไอ้เฮีย
Double tap.
ตัวตึงตัวตึงว่ะ
เริ่มไม่ใช่ละ
To be boarded! The Hellborn have plundered a Legion tower.
พี่แอ๊กธนูเล็ก คุ้มใช่ไหมพี่ตัวตีไกลคุ้มครับคุ้ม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  มันตีไกลขึ้นอ่ะคุ้มคุ้มมันเป็นของผสมขึ้นวิงโบด้วย
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
เฮ้ยไอ้เฮียไม่พักให้ให้ไม่พักให้หายใจเลยเหรอไอ้สัตว์
ถอยไป
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอไอ้น้อง
วัวโดนละไอ้เฮีย
โอ้ยมันไหลว่ะเฮีย
วัวโดนละ
We be under siege! The Hellborn have
ไม่เล่นพร้อมกันเนี่ยของก็ออกอะไรก็ไม่
จริง จริงไหมแค่เพื่อนก็ถูก เฮ้ยเย็ดแม่มึงลามมาถึงในบ้านกูเลยเหรอเนี่ยไอ้สัตว์
We be under siege. The Hellborn
มาติดเล่นกันไปละมามามาลองเอาดีดิ เอาเลย
เอาดีๆบาเรียเมื่อไหร่จะออก
Savage
The Hellborn have plundered a Legion tower. Yo ho ho!
เฮ้ยกูจะแพ้จริงเหรอวะไอ้สัตว์นรก
Gets the double.
Should I check the map?
Shiver me timbers!
เอาแล้วไงไอ้สัตว์
ตึงว่า
จากเกมขาดวิ่งตึงเชื่อ
เกมมันไหลไงซีมก็ต้องเข้าใจ
No doubt trouble is
ถ้าไปเอาสามมา
One should keep
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กูไม่ยอมไอ้สัตว์
Hellflower is well hidden. That would follow.
เจ้าโสตีนมันวิ่งกี้กูเลยวะไอ้เหี้ย แม่
Good idea. Do not be rash. Consider your next action carefully. No doubt trouble is this way. Illusion. Rare items await discovery.
ระวัง
เห็นหรือเปล่าวะ
Walk the plank!
เหี้ยลงมาโดน
Killtacular!
โอ้โหกูยังจะตายอีกเหรอ
เฮ้ยมันกำจัดทิ้งได้วะ
To be boarded!
คิวหนึ่งครับ
Should keep a sharp eye out. The Hellflower is
เฮ้ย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  มาตีอยู่ปะนี่
ระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว รอรอรอ
Rare items await discovery.
จับเนี่ยเดี๋ยวจะได้ใบถ้าเปิดอ่ะ
ไปเร็วแล้ว
เงียนไปเคิร์ดเงียนไป
Walk the plank, yo ho ho.
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกด เอ็ม เอ็ม กันเพราะมันน่าเบื่อหรอครับพี่
อะไรนะครับอ๋อเพราะปัญหาของยากครับเพราะปัญหาของยาก ปัญหาของยาก
Kongor has sunk like a stone.
ปัญหาของยากครับนี่
Not be rash. Consider your next action carefully.
วิ่งไปอยู่เพื่อนข้างบน วิ่งช้ามาก
I have lived this long because I do not charge ahead mindlessly.
บุกได้นะบุกได้บุกได้
One should keep a sharp eye out.
เนี่ยกลางทาง
มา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 เป็นคนวินเจน
เนี่ยก็ตรงตรงเนี้ยดักได้ก่อนนะเนี่ยดักได้ก่อน
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละแรงปะทะมาละ
มาเลยมาเลย
ระวัง
อ๋อตัวเลีย
ระวัง
มัน
Take that, you scurvy dog!
เอ้า
กูมีของกูมีของบวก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 
โอ้ยเฮียมีเคบีหมด
บี เค บี เพียบเลย
There be blood in these waters. Shark food, yar! Dead men tell no tales.
โอ้โหไอ้เหี้ย เหลือตัวเดียว
มีรีเจนมีรีเจนมีรีเจนใครจะกด
เอาหน่อยเพื่อน สวย เออ
Prepare to be boarded!
คานเอาเหรอ
ระวัง
คานดิเฮีย
Regeneration.
กูต้องมีดูดใหญ่แล้ววะ
That would follow. Good idea. Should I check the map? Good idea. No doubt trouble is this way.
เฮ้ยวิทเลย์ถ้านายจะเปิดตัวไหนอะตัวนั้นตายเลยนะเว้ย ผมมีใบมันช่วยกันไม่ได้
Rare item
โอเคโอเคเรารอเจอตัวออกก่อน
แต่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 เออแต่ต้องรอทีมหมายหมายถึงรอบหน้ารอบหน้าถ้าแบบจะเอาตัวไหนเอาเลย เดี๋ยวผมตามผมมีใบให้มันช่วยกันไม่ได้
Do not be rash. Consider your
แบบมันมืดไป
อ่า ไม่ต้องไม่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบอกเฉยบอกเฉย
รอแป๊บ
Would follow.
Rare items await discovery.
ยกเว้น Accursed นะ
No doubt trouble is this way. That would follow.
กูไปโยกให้ก็ได้
No doubt trouble is this way. I have lived this long because I do not charge ahead mindlessly.
นี่นี่ใกล้จะออกมา
I have survived the Death's Cradle. You are nothing in comparison.
โอ้โห
Someone's all washed up.
ไอสัตว์เป้าหมายมึงชัดไปโซติสไอ้เหี้ย
The Legion have plundered a Hellborn tower.
ได้ปะ
Await discovery.
Walk the plank. A Hellborn barracks. Someone's all washed up.
โอเคโอเคโอเค
A Hellborn barracks has been sacked.
แวะมาดูให้ป่าเฉยเดี๋ยวผมทำงานต่อได้ครับผมนะครับโปรโมทขอบนะครับ อ้าวนี่ตีไม่สนเบ็ดเมลเลยเหรอเนี่ย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
กลางเลยกลาง
Prepare to be boarded!
That would follow. You are
กูเองเดี๋ยวกูเองกูเอง
จะล่อคน
Should I check the map? Rare items await discovery.
หลังโดน
A Hellborn barracks has been sacked.
กูตะวุฒ
A Hellborn barracks has been sacked.
มึงเลงกูไปเฮีย
อุ้ยตันสวย
เออสวยสวยสวย ไม่มีรองเท้าแม่งโดนหน้าหงุดหงิดวิ่งช้า
Killtacular!
ไม่ไหวจริงเหรอวะเนี่ย ไม่ไหวจริงๆหรือ
Comparison. Rare items await discovery.
มันมีความของเราบวกได้นะถ้าบวกด้วยกันอะ
รอบแป๊บ
Trouble is this way.
ห้าหกเจ็ดแปดละ
Do not be rash.
ใบใบยี่สิบวิ
Next action carefully.
ไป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 
That would follow.
No doubt trouble is this way. Should I check the map?
แก้วอ่ะมัน
Someone's all washed up. Someone's all washed up. Yo ho ho. Take that, you shiver dogs. There be blood.
เอาดิเฮีย
You are a pirate.
ขาวอ่ะ
Prepare to be boarded.